สวัสดีครับผมเรือโทกฤษนนท์จิตอักษรครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท VI Enterprise และกลุ่มบริษัท VI ครับ ผมสร้างบริษัท VI Enterprise ขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับการฝึกทักษะการขายการสร้างทีมและการบริหารทีมขายซึ่งปัจจัย 3 อย่างนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับใครๆก็อยากประสบความสำเร็จครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้เพราะว่าเงื่อนไขของความสำเร็จนั้นคือการเรียนรู้ซึ่งความหมายของการเรียนรู้มันคือความรู้บวกการลงมือทำง่ายมากครับถ้าเราต้องการการเรียนรู้ที่ต้นทุนต่ำสุดสำหรับผมคือผมอ่านเมื่อผมได้อ่านหนังสือเหล่านั้นผมจึงได้รู้ว่าผมไม่รู้อะไรอีกบ้างผมจึงตัดสินใจลงคอร์สกับโค้ชระดับโลกถึง2ท่าน ซึ่งท่านแรกคือแบลซิงเกอร์แบลซิงเกอร์เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นสายการบินโลจิสติกกลุ่มธนาคารและธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกมากมายแบลซิงเกอร์สอนทักษะที่สำคัญ3ทักษะทักษะการขายการสร้างทีมและการบริหารทีมขายครับหลังจากที่ผมได้นำความรู้มาใช้ผมสามารถระเบิดยอดขายได้อย่างมากมายมหาศาลทำให้เงินมาอยู่ตรงหน้าแต่ทุกท่านครับมันไม่พอผมจึงตัดสินใจลงเรียนคอร์สกับอาจารย์คนที่2คือโรเบิร์ตทีคิโยซากิโรเบิร์ตทีคิโยซากิคือนักธุรกิจระดับโลกเป็นเจ้าของแบรนด์ Rich Dad เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเป็นหนังสือขายดีติดอันดับนิวยอร์กไทม์ตลอดมากกว่า 10 ปีสิ่งที่โรเบิร์ตสอนก็คือวิธีคิดของการสร้างทรัพย์สินนำเงินไปไว้ในพื้นที่ถูกต้องนั่นคือการสร้างทรัพย์สินเพื่อให้ทรัพย์สินทำงานแทนเราสรุปครับความรู้ที่ผมได้มาจากอาจารย์ระดับโลกผมอยากส่งต่อให้กับผู้คนที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับ VI Enterprise จริงๆก็ย้อนกลับไปปี 2550 ตอนนั้นก็เรียนจบโรงเรียนนายเรือก็รับราชการเป็นครั้งแรก พอจบมาก็อยากมีไลฟ์สไตล์เหมือนคนบ้านรวยเหมือนเพื่อนๆที่บ้านรวยมองรายได้ตัวเองแล้วก็เข้าใจว่าต้องมีรายได้เพิ่มตอนนั้นก็เลยคิดอยากทำธุรกิจเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆจังๆผมก็เลยตัดสินใจกู้เงินมาก้อนหนึ่งตอนนั้นนะครับก็เปิดร้านอาหารทะเลแปรรูปตามคาดครับไม่นานก็เจ๊งหลังจากนั้นก็กู้อีกนะครับกู้หมดเครดิตที่เหลือเลยก็ฝากเพื่อนเป็นหุ้นส่วนในการเปิดร้านอาหารเช่นเดิมหลังจากนั้นก็เจ๊งอีกเหมือนเดิมสิ่งที่ผมได้รับมาเต็มๆก็คือภาระหนี้สินส่วนเครดิตเลยครับไม่เหลือ คิดอยากทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าเงินทุนมันไม่มีแล้วตอนนั้นโชคดีต่อมาในปี 2553 ตอนนั้นก็ตัดสินใจเลือกทำธุรกิจประเภทหนึ่งมาดูข้อดีมันนะข้อแรกคือลงทุนต่ำมากซึ่งมันตรงกับเราตอนนั้นทุนไม่มีเลยทำเงินได้ทันทีกำไรมากกว่าการลงทุนหลายเท่ามากเลยหลายๆคนตื่นเต้นอยากรู้มันคืออะไรเอาจริงๆหลายคนรู้จักอยู่แล้วนั่นคือธุรกิจที่เรียกว่า MLM หรือธุรกิจเครือข่ายขายตรงแรกๆนะอย่าไปหาการประสบความสำเร็จเลยเพราะเราไม่รู้อะไรเลยแต่ข้อดีของมันคือเราไม่เจ๊งแต่ในปี 2557 ผมและทีมสามารถระเบิดยอดขายได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี ตอนนั้นมันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากวิชาการขายและการสร้างทีมล้วนๆเลยครับ และตลอดการสร้างธุรกิจของผม ผมสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า 2,500 ล้านบาท ย้ำครับ ผมต้องการที่จะส่งต่อความรู้และประสบการณ์ที่ถูกต้องไปยังผู้คนที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับบริษัท VI Enterprise ครับ บริษัท VI Enterprise จำกัดคือธุรกิจเครือข่ายขายตรง เราได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในปี 2562 ด้วยทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ บริษัท VI Enterprise เรานำกำไรส่วนหนึ่งไปสร้างธุรกิจที่มีแนวโน้มเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ปัจจุบันเราใช้เงินลงทุนไปกับ 5 โครงการกว่า 30 ล้านบาท เมื่อบริษัทเหล่านี้สามารถเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ผู้ที่เข้าร่วมกับบริษัท VI Enterprise จะได้สิทธิ์เข้าร่วมเป็นเจ้าของตามเงื่อนไขที่กำหนดครับแบรนด์ซิงเกอร์โค้ชระดับโลกของผมได้ให้ความเห็นไว้ว่า นี่คือบริษัทเครือข่ายขายตรงเจ้าแรก เจ้าเดียวในโลก ที่มีโรดแมปให้ผู้คนเดินทางไปสู่การเกษียณได้อย่างแท้จริงครับ ทุกๆ ธุรกิจบนโลกใบนี้นะครับมันสามารถทำเงินได้ มีคนรวย ขับรถหรู มีบ้านหลังโต ใช้ชีวิตที่หรูหรา แต่ VI Enterprise เรามุ่งมั่นจะพาคุณไปให้ไกลกว่า